ลบภาพจากละครติดดิน แม้เป็นถึงระดับตัวท็อป เปิดสี่พระเอกช่องเจ็ด ถูกยกเป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ ใช้ชีวิตไม่สมเป็นพระเอก หนึ่ง หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ชื่อเล่นเข้ม เป็นนักแสดงชาวไทยในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เกิดที่จังหวัดบึงกาฬ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่ง โดยการชักชวนการแคสติ้ง การเป็นนักแสดง ได้รับโอกาสร่วมแสดงละครซีรีส์ปาฏิหาริย์รัก ในฐานะนักแสดงรับเชิญ และมีผลงานแจ้งเกิด ในบทพระเอกในละครเย็นเรื่องแรก ในละครเรื่องไฮโซสะออนตามด้วยเจ้าสมิง ผลงานภาพยนตร์และมิวสิกวิดีโอเป็นต้น ในปัจจุบัน หัสวีร์เป็นพระเอกยุคใหม่แถวหน้าในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี สอง รพีภัทร เอกพันธ์กุล หรือน้ำ เป็นนักแสดงชาวไทย ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง โดยได้รับตำแหน่ง ดัชชี่บอย ปี สองพันเอ็ด และเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเฟรน และเมื่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งปัจจุบันน้ำเป็นนักแสดงและพิธีกรในสังกัดช่องเจ็ดสี ปัจจุบันน้ำรพีภัทรได้ประกาศมั่นและแต่งงานกับชนิสา เหลียวชัยพันธ์ ดัชชี่เกิร์ล ปี สองพันเก้า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในวันเสาร์ที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาม ศุกลวัฒน์ คณารศ ชื่อเล่นเวีย เป็นนักแสดงนายแบบพิธีกรชาวไทย สังกัดสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด เข้าสู่วงการบันเทิง จากการที่เอสุภชัยศรีวิจิตร ผู้จัดการส่วนตัวนักแสดง บังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จัก จึงนั่งเครื่องบินมาหาถึงมหาวิทยาลัย เพื่อมาชักชวน ตอนนั้นเวียอยู่ปีสอง และได้รับการอนุญาตจากพ่อแม่แล้ว จึงตัดสินใจเข้าสู่วงการ กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องพลิกดินสู่ดาว สี่ ชื่อเล่นอ๋อม เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ ซึ่งยังทำให้เขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นอีกด้วย สังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา ถ่าย เอ็ม วี จนได้บทเด่น เรื่องแรกเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น และรับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่องสาวใช้ไฮเทค